นายกรัฐมนตรีมาเลเซียรวมถึงผู้นำหลายชาติที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียร่วมแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนปีนี้ใช้โอกาสระหว่างกล่าวเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยที่สละเวลาไปเข้าร่วมโดยนายอนุทินจะต้องเดินทางกลับไทยก่อนเดินทางไปที่มาเลเซียอีกครั้งในคืนนี้ ส่วนในช่วงสายที่ผ่านมานายอนุทินได้พบหารือกับนายอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติโดยกูเตเรสกล่าวแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยระบุว่านี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไทย ขณะที่ผู้นำอีกหลายชาติร่วมแสดงความอาลัยรวมถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
Before I begin, I want to extend our deepest condolences to the Prime Minister, Anutin, as well as His Majesty, the King of Thailand, and the entire nation on the passing of Her Majesty, Queen Sirikit, the Queen Mother, and a, a beautiful, incredible woman who is so respected all over, all over, all over the world, actually respected. I know the people of Thailand will remember her forever as the embodiment of dignity, kindness, and grace. This just happened. But uh, this is a woman who was so loved and respected. Today we honor the memory by bringing the blessing of peace to the nation she dearly loved. She loved.
ผู้นำสหรัฐกล่าวถ้อยแถลงนี้ในระหว่างพิธีลงนามในถ้อยแถลงผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทยและนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาณกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียโดยทรัมป์และผู้นำมาเลเซียร่วมลงนามเป็นสักขีพยานด้วย ขณะที่ซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นด้วยการแสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
Japan and ASEAN have built.